ช่วงนี้เข้าสู่ช่วงของฤดูฝนอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับเวลาฝนตกทีไรรถติดทุกทีครับโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อวานนี้ก็มีฝนตกลงมาครับตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครและทางตำรวจจราจรเตรียมที่จะรับมือเวลาฝนตกกันอย่างเต็มที่แล้วครับ โดยทางกรุงเทพมหานครนะครับผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำคุณอดิศักดิ์ขันตีบอกถึงความพร้อมในช่วงของฤดูฝนนะครับว่าขณะนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วและสำนักการระบายน้ำเตรียมแผนป้องกันเฝ้าระวังแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่ 24 จุดอ่อนนะครับซึ่งในปีนี้ทางสำนักการระบายน้ำจะซื้อกระสอบทรายเพื่อนำมาใช้ป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังจำนวน 5 ล้านใบนะครับในขณะที่ตำรวจจราจรนะครับตอนนี้เตรียมรับมือจราจรในช่วงของฤดูฝนเช่นเดียวกันโดยรองผู้บังคับการตำรวจจราจรพันตำรวจเอกภูสิทธิ์วิเศษคามินบอกว่าเวลาฝนตกหนักมักจะส่งผลกระทบทำให้การจราจรติดขัดนะครับบางจุดก็มีน้ำท่วมขังด้วยทางบกจรจึงวางแผนอำนวยความสะดวกโดยการจัดชุดเคลื่อนที่เร็วไปประจำจุดต่างๆนะครับในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังนะครับส่วนอีกมาตรการหนึ่งก็คือเตรียมรถยกบนทางด่วนและก็ทางแยกเวลาที่เกิดรถเสียด้วยในขณะที่ตำรวจจราจรก็จะต้องปฏิบัติงานเร็วขึ้นนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ปฏิบัติงานกันในช่วงของ 5:30 ก็ต้องมาเร็วกันนะครับออกในช่วงของ 5:00 แล้วก็เร่งระบายรถและก็จราจรพร้อมกับส่งข้อมูลไปยังศูนย์ควบคุมสั่งการจราจรครับอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการจัดเครื่องสูบน้ำ 12 จุดเสี่ยงเวลาที่เกิดน้ำท่วมขังด้วยนะครับมาดูกันนะครับเวลาที่เกิดฝนตกหนักแล้วก็ทำให้น้ำท่วมขังนะครับบนท้องถนนอย่างรวดเร็วมีอยู่ 12 จุดด้วยกันนะครับได้แก่ถนนพหลโยธินครับช่วงกิโลเมตรที่ 26 ครับถนนพหลโยธินช่วงบริเวณของกรมส่งเสริมเกษตรนะครับและก็ถนนงามวงวานครับหน้าตลาดอมรพันธ์ถนนงามวงวานอีกจุดหนึ่งก็คือแยกพงเพชรนะครับอันนี้ก็อีกเป็นอีกจุดหนึ่งที่น้ำท่วมอย่างรวดเร็วถนนอีกส่วนหนึ่งถนนรามอินทราครับตรงบริเวณของแยกมีนบุรีครับถนนเส้นที่ 9 ครับถนนศรีนครินทร์ครับแยกลำสาลีนี่ก็เสี่ยงเหมือนกันและถนนกรุงเทพกีฬาทั้ง 12 จุดนี้นะครับทางตำรวจจราจรประสานงานกับกทม.แล้วติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อที่จะเร่งระบายน้ำเวลาที่มีน้ำท่วมขังครับ